สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาพบกันนะครับในวันอาทิตย์นะครับวันที่ 3 กันยายน วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเพียบเลยนะครับผมก็จะมี 5 ลีกดัง แล้วก็มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ ก็พูดถึงบิ๊กแมตช์ก็ ไปเริ่มเลยละกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรอบดึกนะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นอาร์เซนอล เปิดรังเอมิเรตเจอกับแมนยูนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็อาร์เซนอลมีอยู่ 7 คะแนนนะครับ จากการชนะ 2 เสมอ 1 ส่วนแมนยูมี 6 คะแนนนะครับ จากการชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ อาร์เซนอลชนะ 2 เกมแรกนะครับ ในการเจอกับฟอเรสต์แล้วก็คริสตัลพาเลซ ส่วนเกมล่าสุดทำได้แค่เสมอกับฟูลแลมไป 2-2 นะครับ ส่วนแมนยูนะครับ เกมในบ้าน 2 นัดที่ผ่านมาชนะหมดนะครับ ในการเจอกับวูฟแล้วก็เจอกับฟอเรสต์ส่วนเกมไปเยือน 1 นัดปีนี้ก็คือการบุกไปแพ้สเปอร์มา 0-2 นะครับ ส่วนสถิติการพบกันครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับอาร์เซนอลชนะ 3-2 ที่เอมิเรตแล้วก็ แมนยูชนะ 3-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับ ก็จะเป็นปืนใหญ่ชนะก็ได้ หรือว่าจะเสมอกันก็ได้ หรือจะเป็นแมนยูชนะก็ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องของสภาพความพร้อมวันนี้นะครับ ก็ทั้งสองทีม อย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็ ตัวหลักๆอยู่กันถือว่าครบนะครับ โดยเฉพาะในแนวรุกเนี่ยก็จะมีพวกโอเดกานะครับ มีซาก้า เคซุส แล้วก็มาติเนลลี่นะครับ ส่วนแดนกลางมีหลักๆก็คือดีแคนไรส์นะครับ ส่วนแมนยูนะครับก็ ตัวที่ขาดไปส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตัวสำคัญก็ถือว่าไม่น้อยนะ โดยเฉพาะกองหลังนะครับ ขาดลุคชอนะครับ ขาดมาลาเซียนะครับ ขาดวารานนะครับ ส่วน แดนกลางขาดเมสันเมาส์นะครับ ส่วนวันเนี้ย ตามการคาดการณ์เขาว่าจะใช้แผนเดิมเหมือนเมื่อนัดที่แล้วก็คือการเอา ดาโลนะครับมายืนเป็นแบ็กซ้ายแทน 2 ตัวที่เจ็บไป ส่วนตัวใหม่อย่างลีเกรอนผมคิดว่าเกมนี้น่าจะยังไม่ได้ลงเล่นนะครับ ส่วนทางขวาก็จะเป็นบิซาก้าต่อไป ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นมาร์ติเนสจับคู่กับลินเดเลิฟนะครับ ส่วนนอกนั้นครับ พวกตัวหลักๆก็แรดฟอร์ด บูโน่ อิลิกเซน กาเซมิโร่ก็น่าจะได้ ประสานงานกันในแดนกลางเพื่อลุ้นทำประตูนะครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้เขาคาดว่าจะเป็นมักซิยาวนะครับที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ก็ถ้าเกิดดูจากความพร้อมผมมองว่าอาร์เซนอลจะดูภาษีดีกว่านิดนึงนะ ตรงที่ว่า แมนยูมีปัญหาเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะว่าการขาดลุคชอไปเนี่ย และการใช้ดาโลเนี่ยคือเกมก่อนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ต้องรับมือกับพวกซาก้าโอเดกาดผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่หนักอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลดีกว่านะในเรื่องของแนวรุกแล้วก็ผลงานโดยรวมในปีนี้ผมคิดว่าเกมเนี้ย ภาพรวมสมดุลกว่าแล้วก็เล่นในบ้านผมคิดว่าวันนี้ราคาเปิดมาที่ 0.5 อย่างน่าเชียร์ที่ อาร์เซนอลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฝรั่งเศสครับจะเป็นลียงเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็น2ทีมใหญ่ครับของฝรั่งเศสแต่ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆเนี่ยมาตรฐานของลียงตกลงไปเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยออกสตาร์ทมาแล้ว3เกมนะเพิ่งจะมี1แต้มนะครับก็มาจากการแพ้2เสมอ1แถมเสียไปถึง6ประตู และยิงได้แค่2ลูกเท่านั้นนะครับ ส่วนเปเช่ครับอาจจะมีเรื่องของ ความ ไม่คอนเซ็นต์ของเท่าไหร่ตลอด2เกมแรกที่ทำได้แค่เสมอกับลอริยองกับ ตูลูสมาแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยทุกอย่างเหมือนจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับจากการเปิดบ้านถล่มรองแชมป์เก่าอย่างรองเป็น 3-1 วันนี้คีย์แมนสำคัญนะครับอย่าง เอ็มบัปเป้ก็น่าจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกับอุสมานเดเบเล่นะครับส่วนแดนกลางหลักๆก็จะมีพวกอูกาเต้วิตินยาอะไรพวกนี้นะครับส่วนลียงชุดเนี่ยตัวหลักๆหายไปเยอะนะครับหน้าตัว กองหน้าตัวเก่งอย่างลากาซาก็ยังบาดเจ็บอยู่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยถ้าวัดกันในเรื่องความเด็ดขาดแล้วเนี่ยเปเชเหนือกว่าเชื่อว่าน่าจะบุกชนะได้กับราคา 0.75 นะครับ สรุปนะครับ2คู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกนะครับจะมี อาร์เซนอลครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ